เออเหมือนมัน
ขายของให้ขายของดีไหม่ฟรีน่ะนะ
ฟรีนบิวตี้เหรอคะ
ฟรีนบิวตี้ค่ะ
ขายของดีค่ะช่วงนี้
เออ
แต่ยังขายดีได้อีกนะคะ ทุกคนอุดหนุนได้อีกค่ะ
เป็นไงบ้างกลับมาแบบ
กลับมาเฉิดฉายไหมคะรอบนี้
เฉิดฉาย
ก็กลับมาขายของต่อไป แล้วก็มีช่วงที่ของพอหมดสต็อกบ้าง แล้วก็กลับมาเติมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็เป็นช่วงที่กำลังจะคิดแคมเปญช่วง สิบสอง สิบสอง แล้วค่ะ เราเพิ่งผ่านเดือน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปเนาะ ใช่ ต่อไปก็รอซื้อเลยนะคะ โปรนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ห้าวันติด
เออ
เรียกว่าตอนนี้ยิ้มออกสดใสนะเรื่องอะไรจบไปหมดแล้ว
เออ ก็มันมันมีความสบายใจนะคะ พอเราสบายใจแล้วก็ต่อไปเราก็โฟกัสอยู่เรื่องเดียวแล้ว
อืม
ทำมาหากินหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะปีหน้าตั้งเป้าฟรีนใหญ่ขนาดไหนคะแบบ เออแบบ
โอ้
โกอินเตอร์อย่างนี้
ก็ปีนี้เป็นปีที่วางรากฐานแล้วกันค่ะ เซตบริษัท เซตออฟฟิศ เซตองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีหน้าก็อาจจะเข้า retail มากขึ้น ใช่ ก็เราก็คุย retail ไว้หลายๆที่แล้วนะคะ ก็ อาจจะเหมือนจากแต่ก่อนถ้าเราขายแค่ออนไลน์ ออฟไลน์ก็ต้องมากขึ้นเพื่อแบบเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย เพิ่มสินค้าขึ้นมาด้วย
อ่า
หลายๆหลายๆคนบอกว่าทำแบรนด์แล้วถ้าเข้า retail มันจะขายแบบ เหนื่อยกว่าเดิม เพราะมันต้องสต็อกของบ้างของไม่พอหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่า จริงๆทำอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้ว ตอนนี้เนาะขายของแต่ว่าเราก็อยากเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายให้กับใครที่แบบอยากซื้อแต่เขาไม่สะดวกออนไลน์ใช่ไหมคะ อย่าง เอ่อต่างชาติหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะสะดวกกว่าถ้าเป็นออฟไลน์ค่ะ
ค่ะอ่าเรื่องงานไปแล้วหนึ่งล้านบาท ให้น้องในงานแต่งเออ
ให้น้อง
อ๋อ
มันยังไงมันขนาดนั้นเลย
มันปังมาก
มันน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วป้า
หรอ
เออ
ใช่ไหม
เออ
น้องก็มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ <laughs> สำคัญเลยล่ะ
ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญของเรา
เออ
แล้วจริงๆเออเออ
ออมที่พูดไม่รู้เรื่อง
เออ
กับน้องที่แบบเฮ้ย
เออ
เป็นการเป็นงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ค่ะ
เราตั้งใจอยากให้อยู่แล้ว
น้องรักไงก็ตั้งใจอยากให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราคิดว่าก็มันมันก็เป็นเงินขวัญถุงเนาะให้ให้เขาให้ครอบครัวแล้วก็หลานด้วยใช่ไหมเนาะเนี่ยค่าจัดงานแต่งงานอะไรมันก็ค่อนข้างแพงนะว่า
ก็เลยจัดไปเลยหนึ่งล้านบาท
ก็เลยจะจัด
แล้วเออแบบ
ก็เลยจัดไปเลยหนึ่งล้าน
น้องน้องเซอร์ไพรส์ไหมคะแบบล้านหนึ่งเลยนะ
น้องก็เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน ตอนแรกน้องคิดว่าเราจะเล่นมุกถือถุงฟรีนออกมาน้องก็แบบ
โอ้
อ่าละ
จะให้ฟรีทุกคอลเลกชันเลยเหรอ อารมณ์แบบฉันก็แบบว่า
ฉันก็มีนะ
เอออะไรอย่างงี้
เออ
แสดงว่าร้านหนึ่งนี่คือรวมรับขวัญรวมอะไร
ชีก็แบบตกใจ
หลานหมดละเสร็จหรือเปล่า
ทุกอย่างแล้วจบ <laughs> จบใน
ขวัญถุงขวัญ
ควันถุง
เอ
ถุงรับขวัญหลานด้วยอะไรด้วย
อ เออ
เออ
ค่ะ
คืองานน้องไปแล้วงานเราเหรอออม
นั่นไงมา
ว้า
เออ
เลยเออ
ไม่เหมือนไปออกรายการอะไรสักอย่างแล้วบอกว่าเออเหมือนจะแต่งแล้วอ่ะ
มี
เฮ้ย
ยัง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 พี่แจ๊ค
ยัง
ยังก่อน
ไม่ได้พี่พูดเอง
เอาเหรอ
<laughs>
ก็เป็นกองเชียร์ไงแม่เออ
เออ
ตอน
พี่แอมก็น่ารักโอ้
เออ
ตอนนี้เตรียมตัวรับขวัญหลานแล้วก็เลี้ยงหลานก่อน เป็นป้าออมไปก่อน ใช่ทำไมทำง่ายนะ
คือข้าม step ไปเป็นป้าป้าก่อน
โอ้
เราเออ
เป็นป้าก่อนแล้วก็เซตฟรีนบิวตี้ก่อนลูกอีกคนหนึ่งเนาะฟรีนบิวตี้ก็เหมือนมีลูกแล้วการมีฟรีนบิวตี้เนี่ย
อ๋อ เออ
อ๋อรู้ละที่ที่ออกไปออกรายการแล้วบอกว่าจริงๆรู้จักพี่แอมเพราะว่าเพื่อนเพื่อนแนะนำอะไรเงี้ยนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ ยังไงนะ
แล้วเราก็แบบว่าเออคนนี้แหละจะแต่งอะไรเนี่ยที่ในรายการได้บอกคนนี้แหละใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
วันนี้แหละเจะบ่าวหนู
คนนี้แหละเจ้าบ่าว
อ๋อ คือที่ที่ไปออกรายการแฉใช่ไหมคะ
อ่าอ่าอ่าที่หนูพูดอ่ะ
ก็ จะพูดว่าไงอ่ะ ในรายการเราก็เหมือนมีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบไม่ไม่อยากจะพูดเรื่องแต่งแล้วอะนะตอนเนี้ยพอรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนได้ใช้ชีวิตด้วยกันมาเยอะจังเลยอะแบบผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งแก้ปัญหาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็เรื่องพิธีรีตองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ว่านะตอนเนี้ยถ้าถามปัจจุบันอะ เหนื่อยมาก
กับธุรกิจ
มันเหนื่อยหลายๆอย่างจนแบบไม่มีแรงจะคิดเรื่องอื่น คือขอแบบขอเซตทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ ก็ส่งน้องถึงนะถึงฝั่งฝันแล้ว แล้วก็ฟรีนบิวตี้ขอให้แบบว่า ยืนได้อีกนิดนึง ใช่ เรื่องอื่นค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าพี่แอมปุ๊บปั๊บขอเราแต่งงานแบบไม่ได้บอกเนี่ย
ก็คงไม่กล้าปฏิเสธ
โอ้โห เออ
ก็สวยตลอดแฟนคลับอะเนาะเอฟ
เออแฟนคลับ
ซี
ทุกคนพูดชงพูดแบบโอ้
แฟนคลับ อ้าว
โอ
โห
ก็ทุกค้นร่วม moment นั้นไงว่าแบ่บ
ใช
อ่า
แล้วตอนที่
เออเดี๋ยว
ฮะ
ออฟทุกเขาก็พี่ออมพี่แอมเขาดูแลดีอ่ะ
ใช
อื่ ม ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตเฮ้ยดาราปะ
ดารา
ดาราเนาะดารา
แต่ดาราอยู่
เราเป็นดารา
ตาราง
อ่ะก็รอลุ้นต่อไป
อ่า
ค่ะ ก็รอลุ้นต่อไป
อ่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะพ่อ